ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่สองร้อยสามถึงบทที่สองร้อยห้า บทที่สองร้อยสาม ตอน ฉากงิ้วน่าชม เนิ่นนานเหนือศีรษะยังไร้เสียงตอบกลับ เจิ้งจิงฮั่นผลักหลงจิน น้ำเสียงจริงจัง สิ่งที่ข้าพูด ท่านฟังเข้าหูบ้างหรือไม่ หลงจินยกแขนเสื้อขยี้ตาที่สลึมสลือ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาก็ยิ่งยังมีแววงัวเงียกว่าเดิม ทั้งยังมีเส้นเลือดแดงปรากฏในดวงตา เขามองนางอย่างมึนงง ดื่มสุราไปมากเลย ทำให้เดินโซเซอยู่บ้าง เจ้าพยุงข้าก็พอแล้ว อย่าต้องพูดพร่ำมากมาย ฟังแล้วปวดหัวนัก เจิงชิงฮั่นมือสั่นเสียงสั่น เมื่อครู่ท่านโซเซหรือ อืม มิฉะนั้นเจ้านึกว่าอะไรเล่า เจิงชิงฮั่นอับอายจนพานโกรธ ในเมื่อโซเซก็ควรรีบพยายามยืนตรงๆตั้งแต่แรก ข้าพยายามยืนเองแล้ว แต่ฤทธิ์สุรารุนแรงนัก เอ็นพิงเจ้าพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงอยู่ครู่หนึ่ง ก็ยังยืนเองไม่ได้ ยามนี้ยังวิงเวียนศีรษะอยู่มาก เจ้าเข้ามาพยุงข้าเถอะ พยุงท่านกับผีนะสิ เจิงชิงฮั่นสะบัดแขนเสื้อ เดินโฉบผ่านข้างกายหลงจินไป พอนางจากไป ห้องโถงอันใหญ่โต ก็เหลือหลงจินอยู่เพียงคนเดียว เขายืนนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีวี่แววของการซวนเซเลยแม้แต่น้อย ผ่านไปเนิ่นนาน ค่อยได้ยินเสียงถอนหายใจยาวของเขา ตอนเช้า เมื่อเจิงชิงฮั่นลุกจากเตียง ก็เห็นหลงจินนั่งอยู่ใต้แสงตะวัน กำลังพลิกหนังสือนิยายที่นางยังอ่านไม่จบอยู่ น่าแปลกที่วันอันหนาวเหน็บ กลับมีแสงแดดดีเป็นพิเศษ หลงจินนั่งอยู่กลางแสงระยิบระยับ แสงสีทองสะท้อนประกายกระทบร่าง พร่าเลือนในตาคน ชาติก่อนรูปโฉมของนางธรรมดานัก กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง มองใบหน้าใหม่ในกระจก รู้สึกว่างดงามยิ่ง แต่ยามนี้ค่อยรู้ว่า สิ่งใดจึงเรียกว่างดงามอย่างแท้จริง หลงจินผู้นี้ นอกจากต่อสู้เก่งแล้ว ยังหน้าตาดีเป็นเลิศ รูปโฉมโดดเด่นไม่อาจเทียบเคียงได้เลย หลงจินหันมองนาง เจิงชิงฮั่นมองเขาจนใจลอย ดึงสติกลับมาไม่ทันอยู่บ้าง แซงทำเป็นเอ่ย ท่านหายเมาแล้วหรือ อืม หลงจินรับคำ น้ำเสียงเนิบช้า เมื่อคืนข้าเมาหนักไปหน่อย คล้ายได้ยินเจ้าพูดอะไรกับข้าเยอะแยะ วันนี้ตื่นขึ้นมากลับจำไม่ค่อยได้ เมื่อคืนเจ้าพูดอะไรไปบ้างหรือ เจิงชิงฮั่นใจเต้นแรง แต่กลับเอ่ยด้วยสีหน้าปกติ ข้าเพียงแต่ถามท่านว่า ดื่มสุราอะไรมาถึงได้เมาหนักเช่นนี้หลงจินหันกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ใครจะไปรู้ว่าเป็นสุราอะไร ที่ทำให้ข้าเมาหนัก เจิงชิงฮั่นเบปากไม่เอ่ยคำใดอีกหลงจินน้ำเสียงราบเรียบ พวกเราไปชมงิ้วสนุกสนุกกันเดียวหรือไม่ เจิงชิงฮั่นไม่มีอารมณ์จะสนใจ เหลียนอีเกิดเรื่อง ข้ากำลังกลุ้มใจ ไหนเลยจะมีแก่ใจไปชมงิ้ว ไม่ใช่งิ้วธรรมดา เจ้าไปดูจนจบแล้ว ไม่แน่ว่าความกลัดกลุ้มใจจะคลายลงได้ ในคำพูดแฝงความในเอาไว้ เจิงชิงฮั่นยืดตัวตรง เริ่มเกิดความคิดบางอย่างขึ้นบ้าง เมื่อกินอาหารเช้าเสร็จหลงจินก็พาเจิ้งชิงฮั่นไปร้านชาหยงจิง เพิ่งเดินเข้าประตูใหญ่ของร้านชา ก็ถูกกลุ่มคุณชายเสเพลรายล้อมไว้ กวาดตามองไปยังบรรดาคุณชายเสเพล สวมใส่เสื้อผ้าเลิศหรู ผิวขาว แต่ดูเหยาะแหยะ แค่มองก็รู้ว่า ล้วนมาจากสกุลสูงศักดิ์มีฐานะ หลงจินมีอำนาจอยู่บ้าง พูดไม่กี่ประโยค ก็ไล่ตะเพิดบรรดาคุณชายเสเพลเหล่านั้นไปได้ เขาพาเจิ้งชิงฮั่นเข้าไปนั่งในห้องบนชั้นสองของร้านชา เพิ่งนั่งลง เจิ้งชิงฮั่นก็ขมวดคิ้วถาม เหตุใดท่านจึงพาข้ามาร้านชาหยงจิง ใบหน้าของหลงจินมีรอยยิ้มผุดขึ้น ถูกคนมองก็หงุดหงิดแล้วหรือ เจ้าใหญ่ไม่พอใจด้วย จะมีใครคู่ควรคะนึงหาเจ้าเล่า ต่อให้พวกเขามอง ก็มองเพียงแค่ไม่กี่แวบเท่านั้น เจิงชิงฮั่นเอ่ยอย่างหมดความอดทน ไม่ให้คิดมาก กับบรรดาคุณชายเสเพลก็คงยาก หลงจินหมุนถ้วยชาในมือไปมา เจ้าอย่าได้ดูถูกคุณชายเสเพลเหล่านั้นไป ล้วนเป็นลูกหลานบุตรหลาน ตระกูลสูงศักดิ์มีฐานะ บิดาลุงน้าอาล้วนเป็นขุนนางได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ ข่าวที่หลุดออกจากปากพวกเขาแต่ละเรื่อง ล้วนสามารถทำให้ทะเลเดือด แม่น้ำเชี่ยวได้ เจิงชิงฮั่นได้คำชี้แนะจากเขา จึงตระหนักได้ขึ้นมาในทันใด หรือว่าที่ท่านมาร้านชาหยงจิงบ่อยๆ เพราะต้องการมาสืบข่าวหลงจินไม่ตอบว่าใช่หรือไม่ ร้านชาหยงจิง เป็นแหล่งข่าวที่ดีที่สุดในเมืองหลวง อยากรู้เรื่องอะไรก็หาคนมาบอกข่าวที่นี่ อยากแพร่ข่าวอะไรไป ที่นี่ก็จะมีคนช่วยกระจายข่าว เจิ้งชิงฮั่นมีสีหน้าเปลี่ยนไป เดิมนึกว่าหลงจิน คิดแต่เสพสุขเริงรม บัดนี้ดูแล้ว เขาคงไม่ใช่คนง่ายๆอย่างที่เห็น ทุกการกระทำของเขาล้วนมีจุดหมายอื่นแอบแฝง แผนการช่างลึกล้ำ หลงจินหยุดหมุนถ้วย มีเรื่องหนึ่งจะบอกเจ้า บุตรชายของผู้ว่าการเมืองหลวง เจ้าเซียนบอกกับข้าว่าท่านอ๋องหกดื่มสุราจนเมาไม้หลุดปากพูดว่ากู่เหวินสวนมีใจต่อเหลียนอีมานานแล้วส่วนท่านอ๋องหกเห็นแก่ชื่อเสียงที่เพ่ยกัวกงมีในราชสำนักเพื่อให้บรรลุจุดหมายพวกเขาจึงได้วางแผนที่หอชมคลื่นขึ้นเดาได้เป็นเรื่องหนึ่งได้ยินกับหูถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเจิงชิงฮั่นพลันบันดาลโทสะแล้วเหตุใดท่านไม่พูดก่อนเล่าหลงจินเลิกคิ้วรอยยิ้มปรากฏที่หางตาก็เมื่อคืนข้าเมาไม่ใช่หรือเจิงชิงฮั่นนึกถึงเรื่องเมื่อคืนได้ก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆอ๋อลืมไปชั่วขณะเมื่อคืนท่านเมาหนักมากรูม่านตาของหลงจินค่อยๆขยายขึ้นเขาหันกายเปิดหน้าต่างบางครั้งก็คิดว่าพวกเราเป็นเช่นตอนนี้ดีที่สุดมีระยะห่างระหว่างกันไม่ไกลชิดไม่เหินห่างเกินไป เป็นคำพูดที่นางได้พูดไว้เมื่อคืนไม่ใช่หรือหน้าผากของเจิ้งชิงฮันมีเหงื่อซึมขึ้นรีบกวาดตามองหลงจินอย่างรวดเร็วหลงจินสบตานางถามอย่างสงสัยข้าเอ่ยอะไรผิดไปหรือเจ้าจึง ปลายตามองข้าตลอดเจิ้งชิงฮั่นทำอะไรไม่ถูกไป คำพูดเมื่อคืนที่แท้เขาได้ยินหรือไม่ได้ยินกันแน่ระหว่างที่คนทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้นบนถนนก็ปรากฏรถม้าหรูหราคันหนึ่งมุมปากของหลงจินมีรอยยิ้มเย็นผุดขึ้น เจิงชิงฮั่นมองตามเข้าไปนอกหน้าต่างม่านรถม้าถูกเลิกขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าสง่างามเป็นกู่เหวินสวนของจวนอ๋องหกนั่นเองคุณชายเสเพลคนหนึ่งก้าวออกมาจากร้านชากล่าวทักทายคุณชายรองช่วงนี้ท่านกำลังยุ่งอยู่เหตุใดจึงมีเวลาว่างมาคลุกคลีกับพวกเราที่ร้านชาเล่าคุณชายเจ้า เชิญข้ามาเดินหมากคุณชายเสเพลคนนั้นหันไปตะโกนเรียกคนข้างในคุณชายเจ้าคู่ต่อสู้เดินหมากมาแล้วท่านยังไม่ออกมารับอีกภายในห้องมีคนตะโกนตอบมาแล้วมาแล้วได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวคนคุณชายเสเพลนอกห้องขยับจะตะโกนเรียกคนในห้องอีกกลับเห็นเพียงเงาวูบเหนือศีรษะคล้ายว่าชั้นสองมีคนตกลงมาทับกู่เหวินสวนคุณชายเสเพลคนเดิมร้องอย่างตื่นตระหนกมารดามันสิหรือฝนแดงจะตกเข้าแล้วกลางวันแสกๆยังมีคนตกลงมาจากชั้นสองได้เสียงหวีดร้องดังระงมกลุ่มคุณชายเสเพลในร้านชาวิ่งออกมาจากด้านนอกพูดพึมพำเป็นผู้ใดตกลงมากันจะตายก็ไปตายไกลๆหน่อยข้ากำลังดื่มชาข้างในคิดจะให้ข้าสะอิดสะเอียนตายหรือมีคนพูดขึ้นอีกตกลงมาจากชั้นสองตายหรือไม่มีคนกล่าวผายลมพวกใจจืดใจดำคิดแต่อยากให้คนตายรีบไปตามหมอมาช่วยสิรอจนคนทั้งหลายกลับเข้าไป ที่พื้นไม่เพียงไม่มีคนตกลงมา กระทั่งกลิ่นคาวโลหิตก็ยังไม่มี พวกเขาก็ยังร้องด่าคุณชายเสเพลที่เอตโรขึ้นมาคนแรก ไอ้ลูกเต่าเอ้ย กลางวันแสกๆกล้าแต่งเรื่องหลอกคนเล่น ไหนเลยจะมีคนตกลงมาจากชั้นสอง เจ้าพูดมาสิว่าคนอยู่ไหนกัน คุณชายเสเพลที่เอตโรขึ้นมาคนแรก ชี้นิ้วไปด้านหลัง เหล่าคุณชายเสเพลหันกลับไปมอง เห็นกู่เหวินสวนนายน้อยรองของท่านอ๋องหกกอดสาวงามคนหนึ่งเอาไว้ ในมือนางกำแผ่นกระดาษ จากตำราแกะสลักภาพพิมพ์ไว้แน่น ดวงตายาวรีมีเสน่ห์ โดดเด่น เป็นสง่าอยู่ในอ้อมกอดของกู่เหวินสวน จบ บทที่สองร้อยสามค่ะ บทที่สองร้อยสี่ ตอน วิธีของคนพาล บรรดาคุณชายเสเพลทั้งหลายสูดหายใจลึกพร้อมกัน ผ่านไปครู่หนึ่งก็มีคนร้องขึ้น คุณชายกูติดใจบทกวีบุรุษช่วยสาวงาม เล่นลูกไม้นี้อีกแล้วหรือ กู่หวนสวนที่กำลังมึนงง เขาพูดคุยไม่กี่คำหน้าร้านชา ชั้นสองก็มีสาวงามตกลงมากอดเขา เมื่อครู่เขาคิดจะปล่อยนางลง แต่นางกลับเกาะแน่นเป็นปลาหมึก ยิ่งเขาจะโยนทิ้งก็ยิ่งโยนไม่ไป ขณะที่กำลังลังเลอยู่นั้น สาวงามพลันโซเซออกมาจากอกเขา ล้มลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เดิมทีข้าพูดคุยอยู่กับพี่ชายอยู่บนชั้นสองของร้านชา จู่ๆก็มีคนพุ่งเข้ามา ผลักข้าลงมาจากชั้นสอง จนตกลงสู่อ้อมกอดของคุณชายท่านนี้ ชายหญิงไม่สมควรใกล้ชิด แต่ไหนมาชื่อเสียงของสตรีสำคัญกว่าชีวิต เพิ่งกล่าวจบ ก็มีชายฉกรรจ์คนหนึ่ง พรวดออกมาจากฝูงชน ตะโกนเสียงดัง น้องพี่ พวกเราตกหลุมพรางผู้อื่นเข้าแล้ว ข้าเพิ่งได้ยินว่าคนพูดว่า คนที่ช่วยเจ้าไว้ คือคุณชายรอง กู่เหวินสวน ของจวนท่านอ๋องหก หลายวันก่อนเขาเพิ่งจะใช้วิธีนี้ หลอกคุณหนูสามของจวนไพ่กัวกง ตอนนี้เห็นทีคงจะถูกใจเจ้า จึงได้งัดลูกไม้เก่าออกมาใช้อีก กู่เหวินสวนบันดาลโทสะขึ้น ทำคือทำ ไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ พูดจาเพ้อเจ้อ ให้น้อยๆหน่อย กระทั่งพวกเจ้าเป็นใครข้ายังไม่รู้ พวกเจ้าคิดวางแผนใส่ร้ายข้าหรือ ชายฉกรรจ์ผู้นั้น น้ำเสียงเย้ยหยัน ข้ากับน้องสาวนั่งดื่มชาอยู่ชั้นสองตั้งแต่เช้า ยังไม่ใช่พยานในท้องของเจ้า หรือว่าจะวางแผน หลังจากเจ้าเข้าร้านมา พวกเรานั่งอยู่ที่ชั้นสองดีๆ ไร้เรื่องราว พอเจ้ามาก็มีคนผลักนางตกลงมา เจ้าลองพูดสิ ว่าใครวางแผนใส่ร้ายใครกันแน่ วาจาสมเหตุสมผลนัก คนที่มาก่อนมีหรือจะเล่นงานคนที่มาทีหลังได้ ไม่ใช่เทพเซียน จะนับนิ้วคำนวณถึงการเดินทางในวันนี้ของคุณชายรองกู่ได้หรือ กู่หวนสวนถูกใส่ความ แต่กลับหาวาจามาโต้แย้งมิได้ นิ่งเงียบไม่ตอบรับ กับยอมรับเงียบๆแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ในหมู่คุณชายเสเพลย่อมมีคนรักใคร่ถนอมสาวงามอยู่ เขาปรายตามองหญิงงามที่ร้องไห้จนเกือบจะเป็นลมบนพื้น กล่าวกับคุณชายรองกู่ เรื่องซุบซิบเมื่อหลายวันก่อน ยังไม่ซา วันนี้ท่านก็มาใช้ไม้นี้อีก เวลาสั้นๆช่วยสาวงามไว้ได้ถึงสองคน ช่างเนื้อหอมเหลือเกินนะ ชายฉกรรจ์ผู้นั้นฟังแล้วก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าตะคอกใส่ บนโลกนี้ไหนเลยจะมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ จวนท่านอ๋องวางแผน หมายทำลายชื่อเสียงผู้อื่น ถึงแม้ข้าจะเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไป แต่ก็มีความองอาจห้าวหาญ วันนี้จะขอเสี่ยงชีวิตสู้กับเจ้า กล่าวจบก็ม้วนแขนเสื้อพุ่งเข้าใส่กู่เหวินสวน องครักษ์สองคนข้างกายกู่เหวินสวน พุ่งก็มารับมือชายฉกรรจ์ ถึงแม้ชายฉกรรจ์จะมีฝีมือไม่ธรรมดา แต่สองมือยากสู้สี่มือได้ ครู่เดียวก็ถูกคนของจวนท่านอ๋อง ทุ่มลงพื้น ถูกอัดจนร้องโอดโอยไม่หยุด สาวงามเห็นพี่ชายของตนถูกรังแก ก็โถมเข้าหากู่เหวินสวนอย่างไม่คิดชีวิต เล็บที่ย้อมสี เป็นสีแดงสดตวัดใส่ กู่เหวินสวนไม่ทันได้ตั้งตัว ใบหน้าก็ปรากฏรอยแผล ตื้นลึกไม่เท่ากันรอยหนึ่ง สาวงามดูแล้วบอบบางอ่อนแอ แต่ได้เปรียบตรงที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว มือเล็กนุ่มนิ่มตวัดซ้าย ตวัดขวา พริบตาเดียว ก็ข่วนจนกู่เหวินสวน งนเงินไปมา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเล็บเลือดไหลซึม กู่เหวินสวน เลื่องชื่อ ในฐานะบัณฑิตสง่างามของเมืองหลวง ในระยะเวลาสั้นๆ กลับถูกข่วน จนลืมการวางตัวไปหมด ร้องตะโกนโหวกเวก ใครก็ได้เข้ามาเร็ว ลากนางหญิงบ้าออกไป แม้เขาจะตะโกนสุดแรง แต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ที่แท้องครักษ์สองคนของเขาก็ยังเอาตัวไม่รอด ชายฉกรรจ์ก่อนหน้านี้ ที่ดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้ ยามนี้สถานการณ์พลิกกลับมาเหนือกว่า อัดองครักษ์สองคนของจวนอ๋องหกกองอยู่บนพื้น กู่เหวินสวนถูกบีบจนเหงื่อไหลโซม ยิ่งมีคนรุมดูก็ทั้งโกรธ ทั้งอาย ไม่สนใจรักษาท่วงท่าอีกต่อไป ยกขาขึ้นถีบสาวงาม สาวงามปราดเปรียวเหมือนกระต่ายป่า หลบเลี่ยงได้อย่างรวดเร็ว กลับเป็นกู่เหวินสวนที่ใช้แรงเตะมากไป ขมำไปข้างหน้า หัวโขกกับเสาหินแถวนั้น เจิงชิงฮั่นเห็นหน้าผากกู่เหวินสวนบวมเป่ง น้ำเสียงขบขัน อาละวาดได้ดี เรื่องในวันนี้แทบจะกลบ เรื่องในอดีตหมดแล้ว ก็ควรอาละวาดให้หนักๆ จะได้เห็นว่าใครหน้าหนาวกว่ากัน จวนอ๋องหก คิดทำลายชื่อเสียงผู้อื่น ก็ต้องแบกรับการถูกผู้อื่นใส่ร้ายได้ด้วย รอยยิ้มบนใบหน้าของเจิ้งชิงฮั่นเลือนไปในทันที สีหน้าปรากฏแววเข้าใจ ท่านโหเตรียมคนไว้หรือ หลงจินส่ายหน้า พวกเขาเป็นคนที่สูเชอเตรียมไว้ สูเชอคุ้นเคยกับคนในยุทธภพที่สุด หญิงสาวที่อยู่ชั้นล่าง มีฝีมือล้ำเลิศ การแสดงก็ยอดเยี่ยม เจิ้งชิงฮั่นพลันเข้าใจ มีหน้ากูหวนสวนออกแรงจะทำร้ายสาวงาม นางกลับหลบหลีกได้อย่างง่ายดาย มีหนำซ้ำยังข่วนหน้ากูหวนสวนได้อีกด้วย ที่แท้วรยุทธ์กับการแสดงล้วนเป็นอันดับหนึ่ง กระทั่งนางยังมองไม่ออก หรือว่าหลงจินใช้วิธีนี้มาพลิกสถานการณ์ให้จวนไพ่กัวกง เจิงชิงฮั่นครุ่นคิดครู่หนึ่ง นี่เรียกว่าวิธีอะไร ไม่ใช่วิธีอะไรทั้งนั้น อย่างมากก็นับเป็นแผนการที่ไม่ถูกต้อง ตามหลักการก็เท่านั้น เจิงชิงฮั่นเลิกคิ้ว หลงจินดื่มชาอย่างสบายอารมณ์ จะเถนตรง หรือกลิ้งกลอกก็นับว่าเป็นยุทธวิธีเหมือนกัน รับมือกับคนพาลก็ต้องใช้วิธีของคนพาล วิธีของคนพาลท่านจะใช้ได้ผลหรือ เรื่องของเหลียนอีที่หอชมคลื่น แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ต้องการหลักฐานแน่นหนามามัดตัว จวนท่านอ๋องหก เป็นการเปลืองทั้งแรงทั้งเวลา เทียบกับการปฏิเสธแย้งข่าวลือแล้ว การสร้างเรื่องมีสีสันดึงดูดสายตาคนจึงจะเป็นที่จดจำกว่า หลงจินยิ้มอย่างมุ่งร้าย ข่าวลือต้องอาศัยคนช่วยป่าวประกาศ มีบรรดาคุณชายเสเพลด้านล่างอยู่ ย่อมเกิดเสียงวิจารณ์อย่างเซ็งแซ่ ประหนึ่งหมึกดำหยดใส่กระดาษขาว พริบตาเดียว เรื่องมากมายก็สามารถพลิกผันไปได้ หลงจินดูแล้วป่าเถื่อนไร้มารยาท ความคิดกลับกลิ้งกลอก ก้าวเลี้ยวสิบตลบ พริบตาเดียวก็หาวิธีมาเล่นงานคนได้ แผนการไม่ได้ไปกว่าหวังชงสักนิด เจิงชิงฮั่นนิ่งเงียบ ไม่เอ่ยคำใด ฝ่ามือชื้นเหงื่อขึ้น หลงจินยกมือเท้าคางมองนางด้วยสายตาอ่อนโยนยิ่ง พวกเราออกไปเดินเล่นกัน เจิงชิงฮั่นขมวดคิ้ว ไม่ยอมขยับ ดูแล้วน่าจะมีเรื่องราวต่อ จะจากไปกระทันหันได้อย่างไร หลงจินกลับลุกขึ้น ไม่จำเป็นต้องจับตาดู ทุกฝีก้าวหรอก คนที่ซูเชอร์เลือกมา ไม่มีทางทำพลาดแน่ กล่าวจบก็ออกจากห้องไป เจิงชิงฮั่นจนปัญญา จำต้องลุกตามออกไป นางตามเขาไปถึงร้านบะหมี่เล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองหลวง ลูกค้าน้อยมาก เรียกได้ว่ามีแต่พวกเขาสองคน หลงจินสั่งบะหมี่เส้นปลาไหลออกมาสองชาม คนทั้งสองนั่งกินบะหมี่ เจิงชิงฮั่นกล่าวอย่างไม่เข้าใจ วิ่งรถม้ามาหนึ่งชั่วยาม เพื่อมากินบะหมี่เท่านั้นหรือ หลงจินไม่สนใจนาง ใช้ตะเกียบคีบเส้นปลาไหลจากชามของเขาใส่ชามของนาง เจิงชิงฮั่นมองเส้นปลาไหลที่กองสูงขึ้นเรื่อยๆ เอ่ยอย่างจริงใจ ต่อให้เป็นของที่ข้าชอบกิน ท่านโหก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งไม้ให้ข้า ถ้าข้าอยากกิน สั่งเส้นปลาไหลเพิ่มขึ้นมาก็ได้แล้ว คีบไปคีบมาทำให้คนอึดอัดใจนักแสดงออกโจ่งแจ้งเช่นนี้ย่อมต้องการเปิดเผยความในใจของเขาแน่เพราะนางไม่อยากรับไว้ย่อมต้องคิดหาวิธีหลีกหนีสุดชีวิตหรงจินไม่หยุดมือคีบเส้นปลาไหลเส้นสุดท้ายเสร็จเส้นปลาไหลกับบะหมี่ไม่แยกขายคงไม่อาจสั่งเพิ่มกินแต่เส้นปลาไหลไม่กินบะหมี่ไม่ได้หรอกนะอย่างนั้นถือว่าไม่รู้จักความลำบากของชาวนาบะหมี่ก้อนหนึ่งของร้านนี้ก็มีปริมาณมากจริงอยู่จบบทที่สองร้อยสี่ค่ะ บทที่สองร้อยห้าตอนผู้บงการหลังม่านต่อให้เป็นเช่นนี้ข้ากินแค่ชามของตนก็พอเจิงชิงฮั่นพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่าได้ยกส่วนของท่านให้ข้ากินเพียงเพราะข้าชอบกิน หรงจินเอาแต่ก้มศีรษะกินบะหมี่ไม่ยอมตอบบะหมี่ของเขาคีบเส้นปลาไหลออกหมดนอกจากบะหมี่ก็คือน้ำแกงดูแล้วไร้รสชาติยิ่งเจิงชิงฮั่นรู้สึกกระอักกระอ่วนใจน้ำเสียงไม่อบอุ่นซ้ำยังเจือด้วยความเด็ดเดี่ยวยายต้องกินบะหมี่โดยไม่มีความสุขเพราะข้าด้วยข้าเป็นแค่แขกชั่วคราวของจวนโหไม่ช้าย่อมจากไป ท่านโหไม่จำเป็นต้องดีต่อข้าให้มากน้ำเสียงของนางเฉยชาสีหน้าเด็ดเดี่ยวเห็นได้ชัดว่าตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไปจากจวนโหตะเกียบของหรงจินทิ่มสุดแรงที่ก้นชามบะหมี่สีหน้าลึกล้ำดุจบ่อน้ำที่เย็นเยือกทั้งยังเลือนรางคล้ายเงาจันทร์ในสระน้ำเจิงชิงฮั่นเห็นสีหน้าของเขาแล้วพลันรู้สึกเสียใจโดยไม่ทราบสาเหตุวาจาเมื่อครู่คงพูดแรงไป กำลังคิดจะแก้ไขสถานการณ์กลับได้ยินน้ำเสียงราบเรียบของหลงจินข้าไม่ชอบกินจึงได้คีบให้เจ้า ถ้าเจ้าไม่ชอบใจก็คีบทิ้งให้สุนัขกินก็แล้วกันกล่าวจบก็ยื่นตะเกียบข้ามมาคล้ายจะคีบเส้นปลาไหลในชามของเจิ้งชิงฮั่นไปให้สุนัขกินที่แท้เขาไม่ชอบกินจึงได้คีบให้นางเจิ้งชิงฮั่นรีบยกมือปิดชามท่านโหท่านโหข้าเข้าใจผิดไปเท่านั้นข้ากินได้นางปิดชามเสียสนิทหลงจินไม่อาจสอดตะเกียบเข้าไปได้รู้อยู่แล้วว่าเจ้าชอบพูดมากในเมื่อชอบกินเส้นปลาไหลก็รีบกินเสีย ร้านบะหมี่จึงเกิดความเงียบคนทั้งสองกินบะหมี่เงียบๆเพราะร้านบะหมี่เล็กมากจึงได้ยินเสียงที่คนทำงานร้านบะหมี่คุยกันอย่างชัดเจนคนงานคนหนึ่งกล่าวเมื่อครู่ได้ยินเรื่องสนุกสนุกมาจากถนนใหญ่ ครั้งก่อนคุณชายกู่เหวินสวนของจวนอ๋องหกรับคุณหนูสามสกุลเหรียญที่ตกลงมาจากหอชมคลื่นได้ครั้งนี้ก็ใช้ลูกไม้เดิมซ้ำอีกครั้งที่ร้านชาหยงจริง ได้ยินมาว่าสาวงามที่เขารับไว้งามสครานมีเสน่ห์ประหนึ่งเทพธิดาอย่างไรอย่างนั้นคนงานอีกคนหัวเราะฮ่าฮ่าหรือว่าสวรรค์จะส่งเทพธิดาลงมากันพวกเรา รีบออกไปถนนเสี่ยงดวงดู ไม่แน่ว่าจะได้แต่งภรรยากลับบ้านก่อนปีใหม่ รถม้าวิ่งมาหนึ่งชั่วยาม มาถึงร้านบะหมี่ทางตะวันออกของเมืองหลวง คิดไม่ถึงว่าภายในเวลาสั้นๆ เรื่องของกู่เหวินสวนจะแพร่ไปทุกซอกทุกมุมของเมืองหลวงได้ ร้านบะหมี่เล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่สุดทางตะวันออกของเมืองหลวง ยังทราบข่าว ความเร็วของข่าวนั้นช่างน่าตะลึงนัก ถ้าไม่ใช่เพราะมีผู้บงการอยู่หลังม่านไหนเลยจะรวดเร็วได้ถึงขั้นนี้ ผู้บงการคนนี้มีฝีมือยิ่งนัก ใช้เวลาสั้นๆก็สามารถแพร่ข่าวไปทั่วเมืองหลวงได้ จึงชิงฮั่นวางตะเกียบลง มองไปที่หลงจิน เขายังคงก้มหน้ากินบะหมี่ไปเงียบๆ รอจนเขากินบะหมี่ไปชามหนึ่ง ได้เกินครึ่ง เขาเงยหน้าขึ้น กินบะหมี่เสร็จจะไปเดินเล่นที่ตลาดกันดีหรือไม่ เขาไม่ได้เอ่ยถึงกู่เหวินสวนแม้แต่น้อย จึงชิงฮั่นเบนสายตาออกจากร่างเขา หันไปมองนอกหน้าต่าง ก็ดี เร่งรีบมาหนึ่งชั่วยามเพื่อมากินบะหมี่ ใครจะรู้ว่าเขามากิน หรือมาฟังข่าวแพร่ไปได้ไกลได้เท่าใดแล้ว อีกครู่ที่จะไปเดินเล่นที่ตลาด เขาจะไปเดินจริง หรือว่ามีจุดมุ่งหมายอื่นอีก สรุปก็คือ หลงจินเป็นคนเจ้าแผนการ ถ้ายังเห็นเขาเป็นพวกไร้สาระ ไม่รู้ความอีก นางก็เป็นคนโง่เง่าต่อตุนแล้ว คนทั้งสองทิ้งรถม้า ออกเดินไปยังตลาด ยังอีกนานกว่าจะถึงปีใหม่ แต่ตลาดก็มีบรรยากาศของช่วงปีใหม่แล้ว ร้านค้าต่างขายผ้าพิมพ์ เทพทวารบานยันไม้ถอ พาฝูงม้าหันหัว ยันคุ้มครองภัย หลงจินเดินไปพลางก็ชวนเจิ้งชิงฮั่นพูดคุย การใช้ไม้ท้อข่มปีศาจขับไล่ สิ่งอัปมงคลมีมานานแล้ว เมื่อก่อนตอนอยู่หนานฮวา ทุกบ้านต่างชอบปักกิ่งท้อไว้ที่หน้าประตู ภายหลังมาเมืองหลวง ก็เห็นว่าที่นี่เปลี่ยนจากกิ่งท้อเป็นไม้ท้อ ยังคงใช้เพื่อการขอพร ป้องกันเพศภัย ติงโจกับหนานฮวาอยู่ติดกัน ที่ติงโจก็ชอบปักกิ่งท้อไว้ที่หน้าประตูเหมือนกัน ครู่หนึ่งเจิ้งชิงฮั่นพลันนึกภาพมารดาปักกิ่งท้อที่หน้าประตูขึ้นมา ยามนั้นบิดามารดาและพี่ชายยังอยู่ นางมีชีวิตอย่างราบรื่น แต่บัดนี้กลับไม่อาจย้อนกลับไปได้แล้วหลงจินหยุดอยู่ที่หน้าร้านแห่งหนึ่ง หยิบแผ่นไม้ท้อขึ้นมา รู้หรือไม่ว่า แผ่นไม้ท้อเขียนอะไรไว้ เจิงชิงฮั่นดึงสติกลับมา ข้างซ้ายเขียนชื่อ เสินถู ข้างขวาเขียนชื่อ อี้เลย เคยได้ยินเรื่องของเสินถูและอี้เลยหรือไม่ นี่ไม่ได้ยากเย็นอันใดสำหรับเจิงชิงฮั่น แต่เดิมนางก็ชอบอ่านหนังสือสนุกสนานพิสดารอยู่แล้ว เสินถูและอี้เลยเป็นพี่น้องกัน เพราะจับปีศาจเก่ง จึงได้กลายเป็นราชาปีศาจทางบุรพา ฝึกบำเพ็ญที่ภูเขาเถาจือ หลงจินมองเจิ้งชิงฮั่น เมื่อปีใหม่มาเยือน บ้านเรือนทั้งหลายต่างเปลี่ยนแผ่นไม้ท้อ แผ่นไม้ท้อของจวนโหก็ควรเปลี่ยน เพียงแต่ไม่อยากเปลี่ยนเป็นเสินถู กับอี้เลยจะว่าเปลี่ยนเป็นอะไรดี ปีใหม่เปลี่ยนแผ่นไม้ท้อถือเป็นประเพณีดั้งเดิมแผ่นไม้ท้อไหนเลยจะเขียนอักษรส่งเดชได้จะเปลี่ยนชื่อของเซินถูและอี้เลยตามใจชอบได้อย่างไรเจิงชิงฮั่นเอ่ยตะกุกตะกักคงตามธรรมเนียมที่สืบทอดมาจะดีกว่าหลงจินกลับไม่สนใจเลือกแผ่นไม้ท้อเปล่าสองแผ่นขึ้นมาเขียนอักษร เขียนเสร็จก็เป่าคราบหมึกอวดให้เจิ้งชิงฮั่นดูเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีหรือไม่เจิ้งชิงฮั่นยืนอึ้งไปจ้องมองแผ่นไม้สองแผ่นจนแสบตาข้างซ้ายของแผ่นไม้เขียนไว้ว่าหลงจินข้างขวาเขียนไว้ว่าชิงฮั่นเป็นชื่อของนางกับเขาเสินถูกับอี้เลยเป็นพี่น้องกันแล้วนางกับเขาเป็นอะไรจึงมาเขียนแผ่นไม้ท้อได้นางบังคับตนให้เบนสายตาออกทำท่าจะเดินจากไปหลงจินหยิบแผ่นไม้ท้อขึ้นมาหมุนอยู่เบื้องหน้าของนางพอดีทำไมต้องรับไม่ได้กับเรื่องล้อเล่นด้วยต่อให้วันหน้าเจ้าเดินทางเร่ร่อนไปตามลำพังก็ต้องจำไว้ว่าข้าเคยมอบแผ่นไม้ท้อนี้ให้เจ้ากล่าวจบหลงจินก็ยัดแผ่นไม้ท้อใส่มือของนางเร่งฝีเท้าเดินไปร้านข้างหน้าทันทีเจิงชิงฮั่นค่อยๆคลายมือออกแผ่นไม้ท้อมีอักษรอยู่สองตัวนั่นก็คือหลงจินสองคำที่เห็นชัดเจนนี้ทำให้ใจเต้นตึกตักไม่ต้องเดาก็รู้แผ่นไม้ท้อในมือของหลงจินยอมเขียนไว้ว่าชิงฮั่นเจิงชิงฮั่นหลับตาลงกำแผ่นไม้ท้อไว้แน่นครั้นเงยหน้าขึ้นมองหลงจินอีกครั้งเงาร่างของเขาดูเหยียดตรงเป็นพิเศษเมื่อกลับจวนโหหลงจินก็ไปห้องหนังสือส่วนเจิ้งชิงฮั่นนอนไม่หลับทั้งคืนยามตื่นขึ้นมาใต้ตาทั้งสองข้างก็ดำคล้ำหลงจินกลับห้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามองนางอย่างลึกล้ำเมื่อคืนหลับไม่สนิทหรือเจิ้งชิงฮั่นเบือนหน้าไป ผ่านไปเนิ่นนานจึงค่อยเอ่ยกังวลเรื่องของเหลียนอีจึงนอนไม่ค่อยหลับหลงจินร้องอึ้งคำหนึ่งใบหน้าไร้รอยยิ้มแววตากลับมีแววยินดีอยู่บ้างคืนนี้ไปกินบะหมี่กันดีหรือไม่เจิ้งชิงฮั่นไม่คิดมากกับจุดประสงค์ของเขาอีกเอ่ยอย่างว่าง่ายก็ดีหลงจินเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ออกจากจวนไปทำธุระเจิ้งชิงฮั่นอยู่ในจวนโหรอจนฟ้ามืดแล้วค่อยออกไปกินบะหมี่กระทั่งฟ้าใคร่มืดหลงจินยังไม่มาจดหมายฉบับหนึ่งกลับมาก่อนเมื่อฉีกจดหมายออกป้ายหยกมังกรเขียวชิ้นหนึ่งก็ร่วงออกมาเปลวเทียนเต้นระริกป้ายหยกมังกรเขียวเรือนรางอยู่ใต้แสงเทียนมือที่กำป้ายหยกของเจิ้งชิงฮั่นสั่นไม่หยุดแข้งขาอ่อนยวบสุนหวบลงกับพื้นปากพึมพำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นป้ายหยกของพี่สามป้ายหยกของพี่สาม พี่สาม จบบทที่สองร้อยห้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ